ร้องแล้ว
เร็ว
ลูกจะสู่ไก่ผูกอกตื่นเช้าชวนแม่นางตื่นบนทรงเขาต้มตื่นเจ้าหัว เจ้าหัวตื่นพระเจ้า หมาเฒ่าตื่นลิงโท
ดังๆไม่ได้ยิน
ดังหน่อยดังหน่อย
มาให้เจ้าเป็นผู้ครองอยู่สวรรค์หันฟ้าอย่าให้มีทิมปาคือจังดอกตัวอายให้เจ้าเป็นผู้แก้วยังไม่ต้องไหลยกอย่าให้มีความทุกข์คือจังอาย
ดังๆดี
มาเด้อขวัญ เอ้ย เอ้ย
ดังๆไหม
อายบ่มีเงินทำคำแก้วดอกละ ตัว
ดัง
นางมาคือจังผู้ใดบ่ได้กินพิซซ่าใส่สูทผูกไฟคือจังเขา กลายเป็นคนซัว คือจังอายมีไว้ก็คือบ่สัว คือจังโลคือไอ้ก็เจ้า
ดังๆหน่อย
ดัง
เอาใช้เทียบกับเขาอายก็เป็นเบิดสัว เบิดปี
ดัง
เบิดปี โอ้
ดังๆนะแต่ไม่ได้ยิน
ๆเตรียม
นั่ง
มา เป็นผู้คล้องอยู่สวรรค์พันฟ้าอย่าให้มีทิมปาคือจังดอกตัวอายให้จะเป็นผู้แก้วดังทิ้งของปลายกอย่าให้มีความทุกข์คือจังอาย
ดัง
มาเด้อขวัญ เอ้
ๆดัง
ย นั่นแหละ ให้เจ้าเป็นผู้ครองอยู่สวรรค์ได้อย่าให้เป็นพี่บ้าคือใจแนวปวง
ๆดังๆไหม
หน้าใส เนี่ย ปวงให้มีห้ามทุกข์คือจังอาย มาทุสาธุ
สาธุ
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 ได้แม่ แม่ อ้ายบ่มีเงินทำคำแก้วดอกหล้า ให้หัว
ดังๆ
คือจั่งผู้ใดบ่ได้กินพิซซ่าใส่สูทผูกไผ่
ดัง
คือจั่งเขา อ้ายคนชั่ว คือจั่งอ้ายมีไว้ ก็คือบ่ชั่ว
ดังๆ
โทคือขอเจ้า เอาอ้ายไปเทียบเทียบกับเขา อ้ายก็เป็นคนชั่ว
โอเค
เบิดปี เบิดปี โอ้
มองกล้องด้วย